สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารู้จักกับพาราโบลาที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k นะคะ โดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์ก็คือพจน์ x กำลังสองจะไม่หายไปไหนนะคะ คาบที่แล้วเราจะเรียนแค่ y เท่ากับ ax กำลังสองโดยที่ไม่มีบวก k แต่ว่าคาบนี้จะบวก k มา เราจะมาดูว่ากราฟจะเป็นยังไงนะคะ เรามาทบทวน y เท่ากับ ax กำลังสอง y เท่ากับ ax กำลังสองเขาบอกว่าถ้า a มากกว่าศูนย์ก็คือค่า a เป็นบวกจะได้เป็นกราฟหงาย แล้วก็มีจุดต่ำสุด ถ้า a น้อยกว่าศูนย์ก็คือ a ติดลบ จะทำให้เป็นกราฟคว่ำแล้วก็มีจุดสูงสุด ค่า a บอกได้อีกว่ากราฟแคบหรือว่ากราฟกว้างนะคะ ถ้า fa มันน้อย จะทำให้กราฟมันกว้างก็คือบานมาก ถ้า fa มันมากจะทำให้บานน้อยหรือว่าแคบนะคะ ยิ่งค่า a มากๆ จะทำให้กราฟยิ่งแคบนะคะ จุดต่ำสุดหรือสูงสุดของกราฟอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์แล้วก็ค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดอยู่ที่ค่า y นะ ค่าต่ำสุดสูงสุดจะดูที่ค่า y อันนี้ y เท่ากับ ax กำลังสองจะได้ค่า y เท่ากับศูนย์นะคะ นี้เรามาดู y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k หรือว่า fx เท่ากับ ax กำลังสองบวก k มันจะมาจากสมการนี้นะคะ ก็คือชั่วโมงแรกเลยที่เราเรียน แล้วกลายมาเป็นสมการนี้ก็คือค่า b มันเท่ากับศูนย์ก็เลยไม่มี b โผล่มา แต่ว่ามี a กับ k โผล่มาก็คือ k คือค่าคงตัวคือ c ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ a ไม่เท่ากับศูนย์มันจะมีอยู่สองแบบคือ a มากกว่าศูนย์แล้วก็ a น้อยกว่าศูนย์เรามาดูแบบแรกก็คือ a มากกว่าศูนย์ครูยกตัวอย่างมาเป็น y เท่ากับ สอง x กำลังสองบวกสองแล้วก็ y เท่ากับ สอง x กำลังสองลบสามนะคะ จะเห็นว่าครูยกตัวอย่างมาเป็น สอง x กำลังสองแต่ว่าค่า k ไม่เหมือนกันก็คือมีบวกสองกับลบสามจะเปรียบเทียบให้ดู ทีนี้เราก็มาหาค่าให้มัน ค่า x เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ทีนี้จะได้ค่า y แล้วก็ถ้าค่า x เป็นศูนย์ก็นำศูนย์ไปแทนของแต่ละสมการนะคะนำศูนย์มาแทนสมการแรก สมการนี้ศูนย์กำลังสองได้ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้สอง ถ้า x เป็นหนึ่งก็หนึ่งกำลังสองคูณสองได้สองบวกสองได้สี่เราก็แทนไปเรื่อยๆจนครบทุกค่าของ x นะ x มีทั้งหมดเก้าค่า เราก็จะได้ y ออกมาเก้าค่า สมการนี้ก็ได้ y ออกมาเก้าค่า แล้วเราก็มาลงจุดให้มัน จุดมันจะเป็นจุด x y จุดจะเป็นจุด x y ตัวข้างหน้าคือค่า x ตัวข้างหลังคือค่า y เราก็มาดูจุดแรก จุดแรกคือจุดศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ค่า x เป็นศูนย์ค่า y เป็นสองแล้วก็ไปลง ศูนย์ สอง x เป็นศูนย์ y เป็นสองอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาดูสมการเส้นสีเขียว ค่า x เป็นศูนย์ y เป็นลบสาม ก็อยู่ตรงนี้ เราก็แทนไปเรื่อยๆ แทนจนครบทั้งหมดเก้าจุด แล้วเราก็ลากเส้นเชื่อมทั้งหมดเก้าจุดอ่ะ มันจะได้เส้นสองเส้นก็คือเส้นสีฟ้าแล้วก็เส้นสีเขียว อันนี้ครูไปจุดมาแล้วครูก็ลากเสร็จแล้วนะ เส้นสีฟ้าได้เป็น y เท่ากับ สอง x กำลังสองบวกสอง ได้มาจากสมการนี้ ส่วนเส้นสีเขียวก็คือสมการ สอง x กำลังสองลบสาม เห็นความต่างไหม ความต่างของบวกสองกับลบสาม จะเห็นว่าบวกสองมันจะทำให้ได้ค่า y ที่เป็นสอง ส่วนลบสามจะทำให้ค่า y เป็นลบสาม เห็นไหม ทีนี้เรามาดูสรุป สรุปของสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k เมื่อ a มากกว่าศูนย์ จะได้ว่าเป็นกราฟพาราโบลาหงาย มีจุดต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์ k แล้วก็ค่าต่ำสุดคือค่า k แกนสมมาตรคือแกน y เหมือนเดิม แกนสมมาตรสมการมันก็คือ x เท่ากับศูนย์ ทีนี้ถ้าค่า k มากกว่าศูนย์ ทำให้จุดวกกลับอยู่เหนือแกน x k น้อยกว่าศูนย์ จุดวกกลับอยู่ใต้แกน x จุดวกกลับก็คือจุดที่กราฟมันโค้ง สมมุติมันลงมาแล้วใช่ไหม มันก็กลับขึ้นไปแบบเนี้ย จุดที่มันทำให้มันกราฟกลับขึ้นไปคือจุดวกกลับ ก็คือโค้งลงมาแล้วกลับขึ้นไป ตรงนี้จะเรียกว่าจุดวกกลับ จุดนี้นะ จุดต่ำสุด จุดต่ำสุดหรือสูงสุดมันเรียกว่าจุดวกกลับ เพราะว่า k มากกว่าศูนย์ จุดวกกลับจะอยู่เหนือแกน x อันเนี้ย k มันมากกว่าศูนย์คือ k เป็นบวกสอง จุดวกกลับอยู่เหนือแกน x แกน x คือแกนนี้ แกนนี้ แล้วทีนี้ถ้า k น้อยกว่าศูนย์คือเส้นสีเขียว k มันเป็นลบสามมันน้อยกว่าศูนย์ จะทำให้จุดวกกลับอยู่ใต้แกน x ก็คืออยู่ตรงนี้ มันอยู่ใต้แกน x ตรงนี้ โอเค ทีนี้เรามาดูแบบที่สองก็คือ a น้อยกว่าศูนย์ ครูยกตัวอย่างมาเป็น ลบสอง x กำลังสองบวกสอง ลบสอง x กำลังสองลบสาม เหมือนเดิมเลยแค่ค่า a ติดลบ ส่วนค่า k ก็เป็นบวกสองกับลบสาม แล้วก็มาแทนเหมือนเดิม ถ้า x เป็นศูนย์ สมการสีม่วง ก็แทน x ลงไปเป็นศูนย์ ได้ y ออกมาเป็นสอง แทนลงไปในสมการสีชมพู x เป็นศูนย์ ได้ y ออกมาเป็นลบสาม แทนไปจนครบทุกค่า x นะ ค่า x มีทั้งหมดเก้าค่า ก็แทนลงไปจะได้ค่า y ออกมาเก้าค่า พอได้ออกมาแล้วเราก็มาจุด x เป็นศูนย์ y เป็นอะไร เส้นสีม่วง y เป็นสอง x ศูนย์ y สอง เส้นสีชมพู x ศูนย์ y ลบสาม ก็อยู่ตรงนี้ x เป็นหนึ่ง y เป็นศูนย์ x เป็นหนึ่ง y เป็นลบห้า ทีนี้ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบห้า ลบหนึ่ง y เป็นศูนย์ ลบหนึ่ง y เป็นลบห้า แบบนี้ ก็จุดลงไปทั้งหมดเก้าจุด เราก็จะได้เส้นออกมาเป็นเส้นสีม่วง คือเส้นของสมการ y เท่ากับ สอง x กำลังสองบวกสอง ส่วนเส้นสีชมพูคือ เส้นของสมการ y เท่ากับ สอง x กำลังสองลบสาม จะเห็นว่าถ้า a ติดลบจะทำให้กราฟมันคว่ำ แล้วก็มีจุดวกกลับ จุดนี้คือจุดวกกลับนะ หรือว่าจุดสูงสุดนั่นเอง ถ้ากราฟคว่ำมีจุดสูงสุด นี่เรามาดูสรุป สรุปของสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k เมื่อ a น้อยกว่าศูนย์ จะสรุปได้ว่าเป็นกราฟพาราโบลาคว่ำ คว่ำ จุดสูงสุดนะ ถ้ากราฟคว่ำจะมีจุดสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์ k ศูนย์ k อยู่ไหน ก็อยู่ตรงนี้แหละ จุด ศูนย์ k เพราะว่าค่า x มันเป็นศูนย์ ส่วนค่า k มันเป็นสอง จุดนี้ค่า x มันเป็นศูนย์ ค่า k มันเป็นลบสาม เขาก็เลยเรียกว่าจุดสูงสุดคือจุด h เอ้ยไม่ใช่สิ จุด ศูนย์ k ศูนย์ k แล้วก็แกนสมมาตรอยู่ที่แกน y เหมือนเดิม สมการแกนสมมาตรคือ x เท่ากับศูนย์ ถ้าค่า k มันมากกว่าศูนย์ จะได้ว่าจุดวกกลับอยู่เหนือแกน x ถ้า k น้อยกว่าศูนย์ จุดวกกลับอยู่ใต้แกน x แกน x ก็คือแกนนี้แหละ นี่แกน x k มันมากกว่าศูนย์ k มันน้อยกว่าศูนย์ น้อยกว่าอยู่ใต้แกน x มากกว่าศูนย์อยู่เหนือแกน x โอเคหมดแล้ว ทีนี้เราก็มาสรุปได้ว่า ถ้า a มากกว่าศูนย์ กราฟหงายมีจุดต่ำสุด ถ้า a น้อยกว่าศูนย์ กราฟคว่ำมีจุดสูงสุด ซึ่งจุดต่ำสุดกับจุดสูงสุด เราเรียกว่าจุดวกกลับก็ได้นะคะ สอง เขาบอกว่าจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์ เค ที่ครูแสดงให้ดูเมื่อกี้ ศูนย์ k k เราเป็นอะไรก็นั่นแหละคือจุดสูงสุดต่ำสุด ค่าต่ำสุดหรือสูงสุดคือ y เท่ากับ k ถ้าถ้าถามว่า กราฟนี้จุดต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ก็ตอบว่าเป็น ศูนย์ k k เป็นอะไรก็เอามาใส่ กราฟนี้มีค่าสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ ก็บอกว่าค่า k ก็นำค่า k มาตอบนะคะ เขาบอกว่า k มากกว่าศูนย์ จุดต่ำสุดหรือสูงสุดอยู่เหนือแกน x k น้อยกว่าศูนย์ต่ำสุดหรือสูงสุดอยู่ใต้แกน x นะคะ ข้อสาม กราฟของสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k ถ้ามันเลื่อนขนาน จะเลื่อนได้เป็น เลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงนะคะ เลื่อนตาม k เลย k มากกว่าศูนย์มันจะเลื่อนขึ้น เพราะว่าค่า k กราฟมันจะอยู่เหนือแกน x k มากกว่าศูนย์ ถ้า k น้อยกว่าศูนย์กราฟมันจะเลื่อนลงก็คือว่ามันจะอยู่ใต้แกน x นะคะ เลื่อนตาม k เลย ถ้า k เป็นสามก็เลื่อนลงมาสามหน่วย k เป็นลบสามเลื่อนลงมาสามหน่วย ถ้า k เป็นสองก็เลื่อนขึ้นไปสองหน่วย เหมือนกราฟที่เราแสดงมาเมื่อกี้ กราฟนี้ ค่า k มันลบสามเลื่อนลงมาจากจุดศูนย์ศูนย์เลื่อนลงมา สามหน่วย ถ้า k มันเป็นสองใช่ไหม มันมากกว่าศูนย์ก็เลื่อนขึ้นไปจากจุดศูนย์ศูนย์สองหน่วย โอเค หมดแล้ว ทีนี้การบ้านให้ทำแบบฝึกหัด ห้าจุดสอง คอควายนะคะ ข้อหนึ่งใหญ่ทำแค่หนึ่ง ย่อยนะคะ ทำข้อหนึ่งย่อย ข้อเดียว หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสาม แปดสิบสี่นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย